โอเคเรามาดูช็อตนี้นะครับ จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ใน rank นะครับ ที่เวลาเราเลือดน้อยเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องกลับบ้านตลอดเนาะดูอย่างจังหวะนี้นะครับ ผมใกล้ตายแล้วนะแต่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เนาะแต่ว่าเพื่อนเราจะบวกต่อนะครับ เราก็มาตี creep ดูดเลือด อ่า วันนี้เราก็ดูสถานการณ์ไป พอเราเลือดเราขึ้นมาปุ๊บแล้วบวกต่อเลยครับ จังหวะนี้คือ skill สองแล้วพึ่ง flick ตีเรียบร้อย พุ่ง carry ต่อสวย แตกแล้วคีร่ามาเราโดดลบเห็นไหม ปึ้ง เรียบร้อย triple kill นะครับ ถ้าเรากลับบ้านมันก็จะไม่เกิดช็อตแบบนี้ขึ้นนะ อ่า ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ โอเค ต่อมาเรามาดูเกมที่สองนะครับ เกมนี้เราไหลมากนะ เรากด offlane ยับ แล้วแบบห้านาทีคือขึ้น barrack ได้แล้วนะ ดูดิ ตี barrack ตีตีเข้าไป แล้วมีหน้ามาจังหวะนี้เราใส่เลยปึ้ง สับตีแล้วมาอีกตัวเราไม่สน เราตีหมดแล้วเราสับสองแตกหนึ่งแตกสองคีร่ามาอีกเอาอีกตีอีก แล้วก็แตกสับเรียบร้อยจังหวะนี้จบได้นะเนี่ย เอาเรามีนะ <laughs> เอมิลี่ยืนนิ่งโดนเรากดนะ แล้วโอ้โหเราไม่เห็นมาจังหวะนี้ตีเลยสับมัน เรียบร้อยตายไม่มี ulti <laughs> เรายังเล่นต่อได้นะจังหวะนี้ จังหวะนี้เรายังเล่นต่อครับปึ๊บยังไงอุ๊ยแต่ดูโดน ulti มีหน้า ผมไม่งั้นจบได้แล้วนะถ้า mage มันไม่มี skill หลังข้างหลังเมื่อกี้เนาะ ก็จบเกมไปก็ชนะเหมือนเดิมครับ